อัดีนะมาเรื่องนี้ก็คือความสภาพจิตใจสภาพจิตใจหนูดูแฮปปี้นะแฮปปี้ค่ะแฮปปี้มากตัวนี้แฮปปี้กับชีวิตมากมเลยมันได้อะไรไปเยียวยาตัวเองไม่ได้มีอะไรเยียวยาเลยหนูว่าเวลานั่นแหละแล้วก็การได้อยู่กับตัวเองการได้อยู่กับเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันทําให้เราแบบรู้เลยว่าแบบเออตอนนี้เราเรามีความสุขมากๆเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไง ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถ้าถามจริงๆก็ก็รู้สึกร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะอะไรทำให้แบบอะไรอะไรจัรายการว่าเราคือตอนจริงไม่ได้ตั้งใจจะเปิดใจวันนั้นค่ะแต่เหมือนด้วยด้วยความที่คำถามมันมันสอบไปทางนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เหมือนไปอิงราศีว่าแบบปกติถ้าแบบเรามีความรักอะเรื่องงานเราอาจจะไม่ได้เด่นมากอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนพิธีกรเขาก็ถามว่าแบบอ้าวแปลว่าสดล้วหลออะไรเงี้ยก็เลยก็เลยต้องพูดไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตจริงไม่ได้ตั้งใจที่จะประกาศตรงนั้นค่ะจริงๆก่อนนั้นแบบ จบตั <rural conversation> ้งแต่ก่อนหน้านั้นนานยะใช่ก็ประมาณก่อนหน้าที่ถ่ายก็มันแบบ3เดือนค่ะใช่จนนัดถึงตอนนี้ก็สามสี่สี่ประมาณ4เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่ามันก็เลยจุดพีไปแล้วคิดว่าคิดว่าคือหนูคือหนูว่ามันมันมีความทรงจำดีๆแหละใช่มันไม่ได้มีแต่ความทรงจําที่ไม่ดีแล้วเราก็จากกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มันก็มีความเศร้าแต่ว่าคือณเวลานี้เราโฟกัสที่ปัจจุบันเราแบบมีความสุขดีมากๆค่ะ่ยอนไปว่าอะไรมันคือสาเหตุเพราะว่าคู่เราก็ดูแบบ าาาอาจจะด้วยเขาเรียวกว่าอะไรอะ stage of life อะค่ะเห mm hmm. มือนอาจจะด้วยเราอายุเท่านี้แล้วเขาอาจจะอยู่ในอีกช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นแบบที่เป็นที่เป็นเหตุผลหลักๆมากกว่าเหมือน,นในชีวิตไม่เหมือนกัน,กนใช่ค่ะเหมือนช่วงช่วงชีวิตมันมันเขาเรียวกว่าอะไร go stage ออ in life มันมันไม่เหมือนกันอะไรออประมาณนี้ค่ะนนแล้วระหว่างทามงมันมีการปรับจูงกัน mm hmm. คือตามจริงมันมัน,ม,นมันดีมาตลอดมันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบอันนี้ไม่โอเคเลยนะอะ<ม>ไรเงี้ยคือคือมันเป็นความสัมพันธ์ทีด่ดีค่ะแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งที่เราเหมือนแบบเนี่ยจะก้าวก้าวไปที่อายุ25่สิาอะไรเงี้ยค่ะมันก็เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนที่เรามาคุยกันว่าเออหรือว่ามันอยู่ในช่วงอีกคนละช่วงของชีวิตหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะใช่ประมาณนั้นซึ่งจริงก่อนหน้านั้นมันก็ยังโอเคมาตลอด เพราะอย่างงี้ครับถามนี่คือต้องมีคนอื่นเข้ามา,มาไหมหรือว่าโอ้ไม่มีค่ะมือที่สามนี่คือแบบไม่มีเลยคู่เราคือเรื่องนี้คือแบบไม่มีเลยค่ะใช่ไม่มีไม่มีเลยค่ะก็ะคือตกลงกันดีๆเป็นเพื่อนใช่ใช่เ,<ล>เป็นพี่น้องค่ะคือหนูก็สามารถคุยกับเขาได้ปกติเขาก็สามารถทักหนูมาได้ปกติเลยค่ะไม่มีอะไรเลยยังได้เจอกันอีกไหมไม่ได้เจอค่ะไม่ได้เจอคือหนูทำงานเดียวมากพี่จริงๆแบบว่าตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้คือทำงานแบบเกือบทุกวันจริงๆค่ะอันนี้ก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดในาการว่า ถ้ารักรุ่งงานจะไม่รุ่งแต่ตอนนี้คือรักนิ่งรักนิ่งงานรุ่งเห็นไหมก็ถึงบอกว่าเชื่อไหมเราเชื่อตอนนี้เชื่อเราเชื่อตอนนี้เชื่อก็ถึงบอกว่าตอนนี้เลยเลยรู้สึกว่าอยู่คนเดียวดีกว่าเราอยากโฟกัสการทํางานอะไรเงี้ยเราเรากำลังจะยี่ยี่สิบห้าแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเรียนจบมาเราอยากแบบทํางานให้เต็มที่จริงๆอะไรเงี้ยค่ะเพราะเราก็คบกับเขาแบบสองปีกว่าอะไรเงี้ยล้วก็แบบ ถึงเวลาที่เอิร์ธหรือว่าเรามากลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วให้เขาโฟกัสในเป้าหมายของเขาดีกว่าอย่างสำหรับเราวัย25ที่เราบอกมันมีจุดเปลี่ยนในการเติบโตยังไงคะในถึงแบบ้คือก็อหนูคือห,หนูก็ไม่ได้แน่ใจเป็นรูปธรรมขนาดนั้นว่ามันคือจุดเปลี่ยนอะไรแต่ว่าด้วยฟีลลิ่งบางอย่างของเรามั้งหรือว่าความคิดเราอาจจะโตขึ้นมาอีกสเต็ปนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเลยเลยเออเลยออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วครั้งนี้ให้อะไรกับเราคะให้อะไรกับเราหรอคะ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยมันให้ความสุขคือหนูรู้สึกว่าการมีความรักอ่ะมันมันเป็นสิ่งที่ดีนะหนูไม่เคยรู้สึกเสียดายหรือเสียดายเวลาหรือว่าแบบเออรู้สึกว่าไม่น่าคบเลยคือคือไม่มีความรู้สึกนั้นเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วมันก็ให้ข้อคิดกับเราเสมออะไรเงี้ยค่ะงร้อยเปอร์เซ็นแล้วเนาะร้อยเปอร์เซ็นร้อยเปอร์เซ็นเป็นยังไงบ้างจ๋องใช้ชีวิตโสดโดยที่ไม่ได้มีพี่เขามัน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 ปรับตัวยากไหมหรือมันแตกต่างไหมแรกๆอ่ะ ปรับตัวยากไหมก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยจากที่เราเคยคุยกับใครสักคนนึงทุกวันตื่นมาก็กูดมอร์นิ่งการอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้มันก็ไม่มีมันก็มันก็นรู้สึกแรกๆนะคะก็จะรู้สึกนิดนึงแต่ตอนนี้ที่เราแบบตื่นมาทํางานเลยตื่นมาทํางานเลยอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากแล้วค่ะพอผสมแล้วเนื้อหอมไหมคะอุ้ยพูดได้หรอแก<หย>พูดนิดนึงเปิดแผงได้มันมันนัน เยอะแยะแค่ไหนปกติค่ะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นปกติของหนูปกติของพี่มันยังไงแต่ปกติหนูยังไงลูกก็ปกติแหละก็มีคนเข้ามาอยากทำจังเยอะขึ้นก็มีค่ะก็มีเพราะว่าเหมือนตอนนั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นข่าวว่าเราโสดแล้วบังเอิญว่ามันเป็นข่าวว่าโสดอะไรเงี้ยก็เลยแบบอาจจะมีคนเข้ามาบ้างอ่ะไม่งั้นมัน ในความคิดเรามันปกติยังไงสําหรับเราอะมันคือยังไงมันปกติคือมันเยอะกมันเยอะกินไปหรือว่าจํานวนมันแบบคือด้วยความที่หนูไม่ได้มีช่วงจําไม่ได้แร้วว่าตอนโสดอะเป็นยังไงอุ๊ยมาละหนุ่เป็นคนดูดามาดามาข้างหลังพี่ช่วยปีน่าจังเลยไม่เอาใจงั้รต่อจ้ะ ก็เลยแบบที่ใจก็เลยรู้สึกว่าเออหรือว่ามันปกติหรือเปล่าเออก็อาจจะปกติมาอไม่ไงพี่ถามปกติของหนูอธิบายพี่เป็นรูปเป็นรูปคนทนทำเขียนได้อ่ะเอปกติยังไงปกติยังไงก็มีไดเรกมีไดเรกกมีแบบไลฟ์สตอรี่อะไรอย่างเงี้ยไดแไงว่าเขาจีบไลฟ์สตอรี่ก็เขาไลฟ์แล้วเขาดีอมมาไงไม่ตองไ่อม่ประสบการณ์ยคนคนไนคนในการ มีท pues ั้งแม่และทั้งวงการคะแม่อยู่ก็มีทั้งคู่เลยค่ะใครแบบว่ามาวินบ้างช่วงนี้ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีดูอยู่ไม่ม่คือตอนนี้ไม่พร้อมจริงๆค่ะคิดว่าไม่ถามตัวเองเลยว่าแบบพร้อมไหมก็คือแบบไม่พร้อมอะไรเงี้ยอยากอยู่กับตัวเองจริงแล้วเราจะปฏิเสธเขายังไงบ้างหมายถึงว่าคือเป็นสามารถเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าสมมติอยู่ในวงการก็เจอกันเป็นพี่เป็นน้องกันได้อะไรเงี้ยนั่นวันนี้ชินเลยกับคำประสงค์เพราะเหมือนว่าเรา ไม่ค่อยได้โสดตอบย้ำนะเราอ่้าค่ะาาเออจริงๆมัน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 ลำบากไหมกับการที่ต้องเป็นโสดโดยที่ไม่ต้องมันเป็นความรู้สึกที่ใหม่นะที่มาทุกปีคือไม่ยอมไม่คือหนูอ่ะไม่เคยเปิดตัวแล้วเขาเป็นแฟนคนแรกที่แบบมีข่าวด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ชินกับการที่มีคนเดินเข้ามาถามเราแล้วแบบ โซดแล้วหรอเฮ้ยโอเคเป็นอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชินว่าแบบทุกคนรู้เรื่องหมดเลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นจุดที่เราไม่ชินซะมากกว่าค่ะแต่ปกติคือไม่เคยโซดก็มีโซดบ้างแหละกี่เดือนนี่านสุด้าในชีวิตหรือเปล่าสามสี่เดือนสี่เดือนนี่ยังสนุกนานสุดไม่ไม่ไม่ยังไม่นานที่สุดเลยอ๋อเป็นว่าใครจะทำคะแนนตอนนี้ก็อย่าเพิ่งใช่ก็นั่นแหละค่ะโอเคทุกท่านที่มัก